สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า ขอความสุขให้มีแก่เจ้า ผู้ที่เข้ามารับชม ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับช่างกรครับ ทางช่องยูทูบสุภกรไลฟ์สไตล์นะครับเนาะ และทางช่องเพจเฟซบุ๊กนะครับเนาะ สุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์ครับผม ทักทายกันครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับเนาะ ก็มาครับ ให้พี่น้องได้พบพ้ออีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ในผลงานศิลปะหัตถกรรมนะครับเนาะ หรือ DIY ครับ บนเส้นเชือกครับผม การถักทอศิลปะครับ บนเส้นเชือกนะพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็มาโดยรูปแบบนะครับ สายสร้อยห้อยพระอีกคือเก่านะครับเนาะ เพราะว่าช่างกรก็เป็นช่างถักสร้อยนะครับ เป็นช่างเลี่ยมพระนะครับผม แล้วก็มาถักสร้อยครับ เพื่อประกอบ เป็นองค์ประกอบในงานนะครับเนาะ เลี่ยมพระถักเชือกเทียนนะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเชือกเทียนนะครับ มื้อนี้ก็มาสาธยายในเรื่องเชือกเทียนสายสร้อยเส้นนี้นะครับเนาะ สายสร้อยเส้นนี้ผมถักใส่แกนถักหนึ่งนะครับเนาะ แกนถักหนึ่งใส่เชือกเบอร์ 3 นะครับ สีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็ถักเชือกเบอร์ 3 นะครับ ถักเกลียวนะครับ ถักเกลียวคือเก่านะครับเนาะ เป็นลายมาตรฐานครับ ถักสี่เส้นครับ หรือว่าสองคู่นะครับเนาะ ถักสี่เส้นสองคู่ครับ ช่างกรก็ได้นะ แล้วก็มาเฮ็ดนะครับ ถักทับด้วยลายลูกโซ่ หรือว่าลายรังผึ้งนะครับ เป็นลายประจำที่ช่างกรจะถักนะครับเนาะ ประจำนะ แต่ว่าสร้อยเส้นนี้นะครับ มื้อนี้มาพิเศษนะครับ พิเศษตรงนี้นะครับเนาะ ช่างกรเพิ่มไหมนะครับ ไหมจีนนะครับเนาะ ไหมสีทองนะครับเนาะ ไหมทองครับผม ถักทอประกอบนะครับ เข้ามาเพื่อให้งานดูสวยงามและโดดเด่นมากขึ้นนะครับ ก็มาถักนะครับเนาะ ถัก ใส่ห่วงนะครับเนาะ อันนี้ห่วงตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าห่วง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าห่วงแคปซูลนะครับเนาะ ประกอบประดับประดานะครับ ใส่ห่วงแคปซูลครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็คือกันนะ นี่เห็นบ่ พลิกซ้ายพลิกขวานะครับเนาะ ลักษณะครับ ตกแต่งให้ดูสวยงามโดดเด่น โอ้ ร่วง ร่วง ร่วงนะครับ ให้ดูสวยงามและโดดเด่นกันไปอีกนะครับ สงสัยเพิ่นอยากนอนละนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับสายสร้อยห้อยพระนะครับ แล้วก็ท้ายสุดสุดท้ายนะครับเนาะ ผู้ใดที่สนอกสนใจนะครับเนาะ ชื่นชอบผลงานช่างกรครับ ก็สามารถสอบถาม ติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะ ทางช่องยูทูบก็ได้นะครับเนาะ สุภกรไลฟ์สไตล์ครับ หรือที่ทางติดต่อทางเพจเฟซบุ๊กนะครับเนาะ สุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์ครับ เอาง่ายๆแบบสะดวกนะครับเนาะ ก็ทางเบอร์โทรศัพท์ครับ 0617419445 ครับผม หรือผู้ใดสิแอดไลน์นะครับเนาะ ก็ไอดีไลน์ผมครับ KORN 9445 เด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี้นะครับเนาะ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ช่างกรในการทำงานอีกเด้อครับเด้อ สิได้มาพบพ้อพี่น้องบ่อยๆนะครับเนาะ คันพี่น้องบ่เบื่อซั่นดอกว่า ครับผม สำหรับมื้อนี้กะเอาเพียงเท่านี้สาก่อนนะครับเนาะ บ่อยากไกลจากเจ้าพี่น้องเอ้ย แต่เวลาหากมาไล่ บ่อยากไปจากซ้ำเวลานั้นหากมาตามครับผม สุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์ครับ หรือช่องยูทูบสุภกรไลฟ์สไตล์ ลาพี่น้องไปก่อนครับผม